สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมารีบถ้อยแถลงนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองเต็มไปด้วยความคุกรุ่นอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวแล้วครับท่านโดยตอนนี้นั้นครบ3วันแล้วนะครับท่านผู้ชมที่กลุ่มคณะราษฎรนั้น บอกให้ประยุทธ์เซ็นลาออกนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นจะมีการรวมตัวอีกนั้นก็ต้องจับตามองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ได้มีสถานการณ์บ้าๆบอๆคอแตกครับท่านอาชีวะครับท่านผู้ชมปกป้องสถาบันอะไรกันวะเนี่ยปะทะเนตรนาลีนะครับท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่ๆครับท่านที่รามคำแหงหรือไม่นั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่สุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ครับท่านกลิ่นตุตุ6ตุลาโมเดลนั้นสอ return comeback on stage กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าจะมีการปลุกผีนวพล กระทิงแดงเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่านั้นโดยตอนนี้สถานการณ์ของไอ้พวกสวัสดิ์ลอดช่องนั้นไอ้หมอผ่าศพอะไรพวกนี้ก็ได้ออกมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชม ผู้ที่กำลังพยายามทำลายประเทศด้วยการกลด่าทำลายคุณูปการอะไรก็ นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นประยุทธ์ไม่ออกแน่ๆนอนๆแล้วนะครับท่านส่งผลให้ทางประชาชนทั้งหลายและกลุ่มคณะราษฎรอะไรนั้นอาจที่จะต้องเหนื่อยเล็กน้อยถึงขนาดหนักเพิ่มเติมหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นกลายเป็นโมฆะบุรุษไปอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวแล้วครับท่านโดยโมฆะบุรุษนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นบุคคลที่ ไม่น่าจะใช่คนหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถในการเป็นคนอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับท่านหลังจากที่โดนประณามสาปแช่งมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นมันก็ยังหน้าด้านอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาปฏิเสธจากประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมกับการเคลื่อนไหวของราษฎรครับท่านโดยการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมจะช้าจะเร็วนั้นโดยประวัติศาสตร์เขาบอกให้ว่าฟังจริง3เท็จ7นะครับท่านผู้ชม แต่เรื่องของปัจจุบันนั้นจริง7เท็จ3ครับท่านแล้วก็หลังจากที่ผ่านเวลามาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมประวัติศาสตร์นั้นก็จะเริ่มออกมาอย่างเรื่อยๆครับท่านโดยประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะครับท่านผู้ชมว่าประเทศไทยเคยมีนายกรัฐมนตรีที่ฉลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านขยันโง่อย่างไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเลยนั้น ก็ต้องจับตามองครับท่านโดยฟอร์ดทัศเทพนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าตามคำชี้แนะของไอ้หมอชังชาติหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยชังชาตินี่มันก็จะมาหาซีนอยู่ทุกวี่วันครับท่านเพราะว่าไม่มีคนเลือกมันนะครับท่านผู้ชมความผิดหวังครั้งนั้นกลายเป็นความอกหักครับท่านส่งผลให้ มัน เจ็บเข้าไปในลึกในดวงใจนะครับท่านผู้ชมทุกวันนี้เลยออกมาแบบไม่มีหลักไม่มีแหล่งครับท่านเขาเรียกว่ารวยนะครับท่านผู้ชม รวยนะครับท่านไม่ใช่คอควายนำหน้าแต่อย่างใดโดยตอนนี้นั้น สถานการณ์ของกลุ่มเสื้อเหลืองนั้นก็ อะไรกันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมมัน แปลกประหลาดอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นสัญญาณที่แปลกประหลาดนะครับอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวนั้น สอว่าจะเป็น6ตุลาโมเดลหรือเปล่านั้น นะครับท่านผู้ชมโดยนี้เดลินิวก็แจ้งเข้ามาครับท่าน แม่มึงเอ้ยอะไรมาขายอีกแล้ววะเดี๋ยวทำให้ผมรวนไปหมดแล้วนะครับท่านมีของมาประกาศขายกลางสี่แยกบ้านผมอีกแล้วนั้นอ่านความจริงอ่านเดลินิววันนี้ไม่ลาออกเตรียมจับตาม็อบราษฎรยกระดับกดดันบิ๊กตู่นะครับท่านม็อบเยาวชนปลดแอกหรือราษฎร63ซึ่งมีทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั้งหลายออกมาชุมนุมขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมที่ ยึดอำนาจเข้ามาจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านแล้วก็ได้ทำตัวสถุนถอยหรือไม่นั้นประชาชนทั้งหลายชอบว่าอย่างสุดล้นนั้นผมทนไม่ได้ครับท่านต้องออกมาแก้ต่างอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยสันดานมันจะสืบต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นครับท่าน ก็ไม่สมควรจะไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมส่วนประวิตรยังไม่ตายยังอยู่ดีครับท่านถึงแม้ว่ามันจะใกล้แล้วไม่ใช่ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรฟังอยู่ก็ขอโทษมึงด้วยตาฟาด นะครับท่านโดย อะไรวะเนี่ยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม พรรคที่แพ้การเลือกตั้งนั้นได้เข้ามาเพราะไอ้สวะลอดช่อง250ตัวยกมือให้นั้น ก็ยังไม่ได้ลาออกนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้มันครับท่านจับตามองการเมืองไทยให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคึกคักครับท่านโดยการขยันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดขยันในเรื่องโง่ๆนั้นถือว่า เป็นที่น่าอับปีอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดมีอำนาจแล้วก็ขยันแล้วก็ดันโง่ด้วยนั้นผมก็ จะยืมคำเอมาใช้ก็ไม่อยากจะไปพูดถึงมันนะครับท่านผู้ชมเตรียมเก้าอี้ไว้ 4,000 ตัวแม่มึงเอ้ยคนมาไม่ถึง100หรือเปล่านั้นก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งสวะลอดช่องทั้งหลายทั้งอะไรสุดแท้แต่นั้นออกมาคารากระซังอย่างไม่เว้นวายครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม กลุ่มไทยอ้างว้างนั้นก็ได้ออกมาพยายามจะหาจุดยืนนะครับท่านหลังจากที่ความพ่ายแพ้นั้นมันยังติดตึงอยู่ในหัวใจ นะครับท่านผู้ชมอย่างชั่วนาตาปีและล้นสุวิทย์ก็ออกมาขยับเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์นะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเหรียญ มึงอย่าเพิ่งตายฟังทางนี้โรงฆ่าสัตว์มึงเป็นไงบ้างหลังจากประกอบการนะครับท่านผู้ชมโรงพยาบาลหรือว่าโรงฆ่าสัตว์นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่าน ส่วนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการ ยึดอำนาจนั้นนะครับท่านก็ยังคงทำตัว ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับท่านผู้ชมเสมอต้นเสมอปลายที่ว่านี้คือสุดถอยนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรเกินกว่านี้แล้ว หรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านประชาชนก็บอกมาแบบนี้นั้นผมก็เดินไปบอกเขาว่าอย่าไปว่าเขาแบบนั้น โดยอันนี้ไทยรัฐแจ้งเข้ามาครับท่านโดยแฟนคลับของประยุทธ์ฟังอยู่นั้นมึงรีบกด stop แล้วก็เปลี่ยนไปดูเนชั่วอย่างด่วนๆเลยก่อนที่มึงจะรีบด่วนตายไปในไม่ช้ากับข่าวนี้นะครับท่านก่อนที่จะหัวใจ หยุดเต้นไปนั้นโดยคณะราษฎรขีดเส้น4 ทุ่มวันนี้ประยุทธ์ต้องตายแน่ๆแหมอีเอรอทำงานศพไม่ใช่คณะราษฎรขีดเส้น4 ทุ่มวันนี้ประยุทธ์ต้องทำตามข้อเรียกร้องเอ้ยตาฝาดเล็กน้อยถึงปานกลางนะเว้ยเฮ้ยประยุทธ์มึงอย่าเพิ่งถือโดยคณะราษฎรชวนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบชุมนุมกำหนดยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวขีดเส้น4 ทุ่มวันนี้ประยุทธ์ออกนะครับเอ้ยนายกประยุทธ์ต้องลาออกโอ้ยพลาดแล้วกูดันไปอ่านเต็มนะครับท่านดันไปอ่านว่านายกประยุทธ์นั้นได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจเพราะมันทำให้คำว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นนะครับท่านผู้ชมดาวเกตลงมาครับท่านเรียกว่า จากวรรณะ พราหมณ์สูงสุดนะครับท่านผู้ชมพอไอ้นี้เข้ามาแล้วก็ใส่คำว่านายกนำหน้านั้นมันจะลงไปสู่ภาวะมหาตริศหรือว่ามหาจันทานเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านโดยหมอชังชาตินั้นก็ออกมาแพร่มๆว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือว่าคณะราษฎรอะไรนี้นั้นอาจจะไปปิดสภานะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าฟอร์ดทัศเทพนั้นหลังจากเมื่อคืนได้ไปออกTalking Thailand นะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านหลังจากที่พิธีกรยิงคำถามว่าตามที่ไอ้ชังชาติบอกออกมาว่ากลุ่มม็อบจะปิดหรือไม่นั้นนะครับท่านผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้คือคำตอบของฟอร์ดทัศเทพครับท่านเพราะตอนนี้ไม่มีแกนนำนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวและผมก็ลืมไปว่าผมจะแถลงข่าวแค่แป๊บเดียวเท่านั้นทำไมมันบ้าน้ำลายอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยสวัสดีประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมที่สนับสนุน ผมอย่างชั่วนาตาปีครับท่านก็เป็นที่ อะไรดีวะก็เป็นที่อะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม โดยคอนเซปต์ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ยังคงมีไว้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับประชาชนทั้งหลายอย่างชาวเรานั้นนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ก็ต้องไล่หนังสือก็ต้องอ่านนะครับท่านการบ้านก็ต้องทำนั้นก็เป็นสิ่งที่นักศึกษานักเรียนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเด็กชั้นประถมด้วยนั้นก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชม โดยเป็นโมฆะบุรุษอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวโอ้ยนะครับท่านโดยพลเอกประยุทธ์ไม่โกงครับท่านบัญชีทรัพย์สินก็ไม่ยื่นนะครับท่านผู้ชม ไม่โกงถูกต้องครับท่านไม่โกงนะครับท่านผู้ชมแต่การยึดอำนาจนั้นคือการปล้นครับท่าน ยิ่งกว่าปล้นว่านเอ้ยปล้นชาติปล้นวัดชัดเจนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆคือ แม่มึงเอ้ยโดนโจมตีนะครับท่านผู้ชมโดยบีมึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยมันโดนตัดไปอีกแล้วครับท่านอะไรกันวะเนี่ยดีสัญญาณเชื่อมมาต่อทันนะครับท่านโดยถึงไหนแล้วว่าเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์ก็ต้องไล่หนังสือก็ต้องอ่านการบ้านก็ต้องทำนะครับท่านผู้ชม โดยก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านเพราะประยุทธ์นั้นมันไม่ออกแน่ๆนะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้หมอชังชาตินั้นอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยปิดตากาลาแลนนี้นะครับท่านผู้ชมยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยบางคนนั้นก็ยังมุดรูอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นไอ้เทือกหรือเปล่านั้นนะครับท่านผู้ชมเอากะลามาครอบหัวตัวเองและหัวชาวบ้านเขานะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายบางกลุ่มนั้นก็เต็มใจครับท่านนะครับท่านผู้ชมในการที่เอากะลามาครอบไว้นั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นทาสที่ปล่อยไม่ไปหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจครับท่านส่วนบางคนนั้นก็ตื่นแล้วตื่นเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีการกลับไปนอน อีกนั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะว่ากินเบอร์ดี้หรือว่าเนสกาแฟหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย หลังจากเห็นข่าวอาชีวะปะทะเนตรนารีนี่ผมก็สมเพชอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางการใช้รถขยะอย่างเป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชมรู้จักบุญคุณโทษหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจในการขนคนเสื้อเหลืองมานั้นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่สุดฮอตสุดตีนอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ของ ม็อบหน้าเรือนจำนั้นนะครับท่านผู้ชมเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรานั้นก็ต้องจับตามองครับท่านโดยประชาชนก็ได้ทยอยกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนที่ต้องจับตาอย่างดิบดีกันเลยคืนนี้นั้นจะจับหูจะจับอย่างอื่นนั้นไม่ได้เด็ดขาดครับท่านคือกลุ่ม คณะราษฎรหรือเยาวชนปลดแอกอะไรและกลุ่ม ประชาชนทั้งหลายนั้นที่ออกมากันเป็นแสนนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าไอ้ตัวที่เคยบอกว่า 5,000 นั้นมันหายไปไหนนะครับท่านผู้ชมจะประกาศเป็นบุคคลหายนั้นก็ไม่น่าจะได้ครับท่านบอยพวกสติสมเบือกนี่มันเป็นถือเป็นโมฆะบุรุษนะครับท่านผู้ชม ไร้ซึ่งความสามารถในการเป็นมนุษย์โดยสิ้นดีหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือเยาวชนปลดแอกยังไม่มีข่าวใหม่แจ้งเข้ามา นะครับท่านผู้ชม โดยทุกวันนี้ครับท่านผมชักจะ ปวดหัวเลือลาคารากสังแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยกว่าจะได้แต่ละข่าวนั้นแม่มึงเอ้ย ข่าวมันไม่ยากครับท่านแต่มันยากตอนที่เอามาแถลงนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวการเมือง นั้นตอนนี้มันชักจะเข้ามาหลอนในหัวกระบาลผมแล้วครับท่านไม่ได้รู้เรื่องความเป็นไปในเรื่องข่าวอาชญากรรมอะไรสักเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะครับท่านผู้ชมมัวแต่ มาร่วมขับไล่บ้านน้ำลายตัวนี้นะครับท่านผู้ชมที่มันชอบออกมาพูดนะ นะครับท่านผู้ชมขึ้นต้นเป็นเราไม้ไผ่เหลาลงไปเป็นบ้องกัญชาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่าน โดยพรรคแมงสาบก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ก็ต้องระวังตัวไว้โดยไอ้พรรคนี้นะมันชอบหาซีนและมันชอบตีกินนะครับท่านผมก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นจะโดนพรรคแมงสาบมันล่อเล่นซะก่อนนะครับท่านโดยระวังไอ้พรรคโซนินซุนเบิร์กนี้ไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวพฤษภาปี35นั้นหลังจากที่จำลองศรีเมืองออกมาเสร็จเรียบร้อยสุจินดาไปแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมตอนเลือกตั้งนั้นไอ้พรรคส้นตีนนี้เลยนะครับท่านผู้ชมที่เคยไปตะโกนในโรงหนังเฉลิมไทยนะครับท่านว่าปีดีจุดๆนั้นเมื่อช่วงนาตาปีที่ผ่านมานั้นก็ได้มีวาทกรรมใหม่เรื่อยๆครับท่านโดยตอนนั้นปี3ใกล้ๆจะปี40นะครับท่านผู้ชมก็จำลองพาคนไปตายครับท่านโดยสมัยทักษิณก็ รัฐสภาอะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชม อะไรแล้ววะเผด็จการรัฐสภานะครับท่านผู้ชมใจที่เป็นเผด็จการรัฐสภาเพราะว่ามันแพ้ครับท่าน โดยไทยรักไทยได้คะแนนเสียงถล่มทลายนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความไม่พอใจให้กับพรรคแมงสาบอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านนับมาว่า20 ปีมานี้นะครับท่านผู้ชมตั้งแต่บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกนะครับท่าน โดยแล้วก็ชวนหลีกภัยได้เข้ามาตอนนั้นก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบิ๊กจิ๋วลาออกไอ้ชวนมันเลยได้ขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยหัวหน้าพรรคแมงสาบเก่าอย่าเพิ่งยิ้มด้วยโดยได้ไปเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมและหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับท่านปรากฏการณ์ไม่เคยชนะอีกเลยนั่นก็ทำให้พวกสวะลอดช่องนั้นเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนการจะเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนทั้งหลายนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้อง เหนื่อยกันอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้นั้นลุกกันขึ้นมาทั่วทุกสารทิศทั่วทุกประเทศทั่วทุกจังหวัดแล้วหรือไม่นั้นก็ทำให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นอาจที่จะรีบด่วนตายกันไปนะไม่ใช่ อาจที่จะด่วนนอนไม่หลับนะครับท่านโดยหลังจากที่ประยุทธ์ออกมาบอกว่านอนไม่หลับนั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งนึกอยู่โจกุจยามครับท่านมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเมืองวะนะครับท่านผู้ชม โดยการเป็นโมฆะบุรุษนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อัปริตอิบราชอย่างทุเรศสิ้นดีหรือไม่นั้นเราก็ต้องจับตามองต่อไปอย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม ยังคงคอนเซปต์อย่างต่อเนื่องครับท่านฉลาดล้ำนะครับท่านผู้ชมล้ำสุดๆเลยมาก่อนกาลเวลาฉลาดนั้นก็ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชม ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพในบีมันยังไม่ตัดนะครับท่านหากชอบคลิปนี้นั้นกดไลค์กดแชร์ให้สะเทือนต่อมลอดช่องหน่อยนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบนั้นกดไลค์กันให้เยอะๆอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวอย่าเพิ่งเลื่อนมาอ่านคอมเมนต์ครับท่าน และกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม สำนักงานนัทวิวรีพอร์ตครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าว สวัสดีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยวันนี้จบไม่ถูกครับท่าน